จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 13 ที่เอติฮัดสเตเดียมครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แบ่งแต้มกับหงแดงลิเวอร์พูลไปทีมละ1คะแนนครับด้วยสกอร์1-1นะครับ ซิตี้วันนี้ผมค่อนข้างที่จะ เสียดายแทนเพราะว่าทำได้ดีกว่าทุกอย่างนะครับแต่ว่า เสมอกันนะครับทั้งเกมรุกที่ดุดันทะลุทะลวงนะครับทลายเกมรับของลิเวอร์พูลแต่ว่าไม่สามารถ กดได้มากกว่า1ประตูครับ ได้ขึ้นนำ ลิเวอร์พูลก่อนตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกนะครับนาทีที่ประมาณ28นะฮะจากเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับความผิดพลาดของผู้รักษาประตูอย่างอลิสซงเบเกอร์นะครับ ออกบอลเร็วแล้วพลาดครับลื่นไปเข้าทางนาธานอาเก้แล้วก็อาเก้หลบไป2ครับทั้งโซบอสไลแล้วก็ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไหลต่อให้กับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์หวดด้วยเท้าซ้ายด้วยความแรง นะครับอลิสซงเบเกอร์เซฟติดนะฮะแต่ว่าเอาไม่อยู่นะครับ สุดท้ายแล้วเป็นประตูขึ้นนำของซิตี้ครับ จบครึ่งแรกก็แมนซิตี้ทำได้ดีกว่าแทบทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือแต่น่าเสียดายที่ทำได้แค่ประตูเดียวนะครับ ด้านขวาของ ลิเวอร์พูลนี่เอาไม่อยู่นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนค่อนข้างที่จะ <laughs> รั่วพอสมควรเจอเกมรุกที่รวดเร็วของเชเลมิโดกูแล้วก็บาร์นาโดซินวาเล่นงานนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาของฝั่งขวาของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเกมรุกซาร่าเองก็ ต้องลงมาช่วยเกมรับค่อนข้างเยอะแล้วก็ยืนห่างจากปากประตูนะครับทำให้ไม่สามารถใช้ทีเด็ดที่มีในตัวซาร่าได้นะครับ เกมแรกเนี่ยผมว่าซาร่า ยืนห่างจากประตูเกินไปนะครับ แล้วก็พอจะเล่นเกมรุกหน่อยก็โดนนาธานาเก้จับกินซะงั้นนะฮะ ส่วนฝั่งซิตี้นี่ต้องบอกว่าโถมฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะครับฝั่งซ้ายของซิตี้ก็คือฝั่งขวาลิเวอร์พูลนะครับเชลิมีโดกูเบโนซินวาครึ่งแรกเอาซ้ายอย่างเดียว นะครับ แล้วก็ ครึ่งหลังนะครับผมแอบหวังว่าลิเวอร์พูลจะมีทีเด็ดนะฮะ แอบหวังว่าลิเวอร์พูลจะมีทีเด็ดสักหน่อยในช่วงครึ่งหลังทั้งจากพวกหลุยส์ดิอาซนะครับโคดี้กักโปเองนะครับแต่ว่าต้องบอกว่า ผิดหวังนะครับผิดหวังเพราะว่าผมไม่เห็น เขาเรียกว่า จุดเปลี่ยนของเกมจุดเปลี่ยนของลิเวอร์พูลที่จะมาต่อกรกับซิตี้ได้เลยเกมนี้นะครับลูกที่ได้ประตูตีเสมอนะครับจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ ยอมรับว่าสวยนะครับยิงสวยนะครับเข้าทำสวยนะครับซาร่า ไหลให้กับบอลข้ามฟากมาจากฝั่งซ้ายนะครับมาถึงซาร่าแล้วก็ซาร่าไหลต่อให้กับเทรนต์ กระชากเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ซัดฉีกไปที่เสาสองค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ลูกนี้ก็ต้องยอมรับว่าสวยงามจริงๆแม้ว่าเกมรับจะมีข้อผิดพลาดนะครับสำหรับอาร์โน แล้วก็ส่วนโดยรวมแล้วซิตี้นี่ดีกว่าทุกอย่าง เสียดายแทนที่ไม่สามารถเก็บ3แต้มได้แล้วก็เป็นการเสมอ2นัดติดต่อกันนะครับต่อจาก สัปดาห์ที่แล้วก่อนพักเบรกทีมชาติที่เสมอกับ เชลซีไปสุดปัน4-4นะครับ ก็ นั่นแหละครับลิเวอร์พูลไม่มีทีเด็ด ผมผิดหวังมากนะครับทีเด็ดในช่วงครึ่งหลังไม่มีเลยผมแอบหวังนะตอนพักครึ่งว่าจะมีการแก้เกมเด็ดๆจากเจอร์เก้นคล็อปลิเวอร์พูลอาจจะ ตีเสมอได้ 1-1 แล้วก็มานำสัก 2-1 แล้วก็อาจจะจบกันไป 2-2 หรือ ยังไงประมาณนี้นะฮะแต่ว่าโดยรวมครึ่งหลังซิตี้ก็เหนือกว่านะครับ แต่ว่าครึ่งหลังแพ้นะแมนซิตี้แพ้ลิเวอร์พูลนะครึ่งหลังเพราะว่าลิเวอร์พูลยิงได้ 1-0 นะครับ คือเกมรุกดุดันจริงทะลุทะลวงจริงแต่ว่า ไม่สามารถจบสกอร์ได้นะครับ ลิเวอร์พูลเองก็ผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่อง การเข้าทำนะครับ เว้นลูกที่ได้ประตูตีเสมอนั่นแหละ นะฮะซิตี้นี่ โอ้โห อาโนต้องไปดูงานจากลิสเจมส์สักหน่อยนะฮะเพราะว่าลิสเจมส์สัปดาห์ ก่อนโน้นนะครับที่เจอกันลิสเจมส์เอาอยู่นะครับเชลิมิโดกูฟอร์มกำลังฮอตๆนะฮะเล่นไม่ออกนะ อาโนต้องไปดูงานสักหน่อย โอเคครับแฟนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันครับสำหรับเกม Super Big Match ประจำสัปดาห์คิดเหมือนผมไหมหรือว่าคิดต่างก็เม้นต์มาได้นะฮะแต่ว่าอย่าหยาบคายนะครับสำนึกไม่ทัน